คือให้เขามาขายคือดีอย่างนึงเราไม่ต้องมาดูเองอะไรเองคือประทับใจตรงที่ว่าไม่ยุ่งยากค่ะแล้วก็สบายใจเราด้วยสบายใจก่อนเราจะมาติดป้ายขายเองค่ะ และขายก็ราคาเขาก็ให้สูงค่ะไม่ได้ต่ำคือราคาที่ตั้งไว้ในใจนะคะสวัสดีค่ะชื่อแม่ปูนะคะวันนี้มาขายบ้านหมู่บ้านเพอร์เฟกให้ Bangkok Asset กับน้องเทอร์โบค่ะ อ๋อตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้อยู่นะคะก็ซื้อไว้ตั้งแต่ปีห้าแปดสภาพก็ดีค่ะแต่ว่าจะหมั่นมามาดูแลทุกเดือนค่ะตัดวัชพืชปูกระเบื้องต่อเติมนู่นนี่นั่นทำเรื่อยๆค่ะไม่มีโทรมค่ะสะอาดสะอ้านแต่ไม่ได้มาอยู่ค่ะ คิดว่าขายเองน่าจะยากเพราะเราไม่ได้ค่อยมาเปิดให้เขาดูไงก็เลยติดต่อน้องเทอร์โบอะค่ะเป็นฝ่ายเซลล์ของบางกอกเนี่ยค่ะให้มาดูแลให้คือให้เขามาขายคือดีอย่างนึงเราไม่ต้องมาดูเองอะไรเองคือประทับใจตรงที่ว่าไม่ยุ่งยากค่ะแล้วก็สบายใจเราด้วยเขาก็ดูให้หมดนะนู่นนี่นั่นค่ะเราไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาค่ะสบายใจก่อนเราจะมาติดป้ายขายเองค่ะ และขายก็ราคาเขาก็ให้สูงค่ะไม่ได้ต่ำคือราคาพอใจเรานั่นแหละก็ประมาณนี้แหละ คือราคาที่ตั้งไว้ในใจนะคะคือประทับใจตรงว่าพอวางมัดจำปุ๊บเนี่ยเขาเอาช่างเข้าเลยไม่ได้ไม่ได้ยืดเยื้อคือเป๊ะอ่ะคือไปแอบดูอยู่ประมาณอาทิตย์เดียวช่างเข้ามันจะไวตรงนี้ค่ะไปตกแต่งบ้านนะคะพอถ้าถ้าไปตกแต่งบ้านไวมันก็จะขายได้ไวไม่แช่คือคนขายน่ะประทับใจสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าจะมีขายหลังอื่นอีกอยู่นะบริษัทนี้นะต้องคอมเมนต์ก่อน
ก็ถ้าขายได้มันก็ทุกอย่างมันก็โล่งลูกเราก็ไม่ได้อยู่และอีกอย่าง เราต้องคอยดูต้นไม้บ้างคอยดูปลวกบ้าง
คอยมาเก็บมากวาดกังวลค่าน้ำค่าไฟ
เราก็ห่วง พอพอขายไปก็เหมือน
หมดห่วงมีมีคนมาดูแลแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหมดห่วง ใช่ ยังไงเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วไง
เออค่ะ
หมดห่วง
หมดห่วงอ่ะ
สบายใจครับก็หนึ่งคือฝ่ายบริการก็ดีครับ การเตรียมงานเตรียมเอกสารอะไรก็แล้ว แต่เราจะได้ข้อมูลจากเขาแล้วอันไหนขาดเกินเขาก็จะบอกเราหมดแล้วสัญญามันสิบเดือนใช่ไหมแต่ทีนี้เราขายได้ก่อน อยากจะแนะนำอย่างถ้าใคร
อยากขาย
อยากจะขายบ้าน ติดต่อขายทางนี้ดีกว่าครับ เราไปขายเราเองก็ยุ่งยาก
เออ
ผมว่านะยุ่งยากติดต่อคนโน้นคนนี้ทางเนี้ยติดต่อให้สบายใจดีกว่า
ไว้วางใจได้
ใช่แนะนำนะครับ ถ้าใครอยากจะขายบ้านหรือว่าอยู่ ซื้อไว้แล้วไม่อยากไม่ได้อยู่อ่ะทางบริษัทนี้ผมว่า ดีฮะดีมากเลยครับ ทางบริษัทได้ให้บริการเราอย่างดีนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ